สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ อาชีพที่น่าจะบรรลุธรรมได้เร็วเนี่ย นะมีอยู่นะ แต่มีเงื่อนไข ไม่น่าเชื่อนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า คำสอนพุทธเจ้าเนี่ยเป็นกฎสัจจะความจริงนะกฎสัจจะความจริงเพราะอะไรครับก็คือสัจธรรมความจริง ซึ่งเวลาเราพูดถึงกฎสัจจะความจริงแล้วมันจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะมันจะไม่มี การตีความนะมาอธิบายลักษณะที่เหมือนปรัชญา ปรัชญาก็คือการใช้นะเหตุผลคำอธิบายต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อจะตีความอธิบายแต่กฎสัจจะความจริงนี้มีหนึ่งเดียวเลยนะซึ่งผมได้พูดได้ฟังนะเหมือนเรื่องของกฎแรงโน้มถ่วงอ่ะอย่างเวลาผมปล่อยวัตถุเนี่ย นะหล่น นะที่พื้นเนี่ยนะปล่อยกี่ครั้งก็หล่นนะมันไม่ลอยขึ้นนะมันไม่มีอำนาจนะ ตอนนี้บอกให้อำนาจเทพเทวดาอำนาจอะไรดลบันดาลนี่มันลอยขึ้นสิมันไม่ลอยขึ้นนะปล่อยกี่ครั้งมันก็หล่น มันคือกฎ กฎนี้เรียกว่ากฎแรงโน้มถ่วง กฎนี้เรียกว่ากฎแรงดึงดูดระหว่างมวล นะวัตถุสองก้อนดึงดูดซึ่งกันและกันนั่นคือโลกเรากับวัตถุชิ้นนี้ซึ่งมีมวล ก็ดึงดูดซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็เป็นกฎแรงโน้มถ่วงนะตามการค้นพบนะของนิวตัน นะที่เขาใช้สูตรซิกมา เอฟ เอ็ม เอ นะผลรวมของแรงรับเท่ากับมวลคูณความเร่งก็แปลว่าถ้าเกิดผมปล่อยวัตถุชิ้นนี้ นะมันจะมีแรงรับกระทำต่อวัตถุชิ้นนี้เวลาผมปล่อยนะ เท่ากับมวลมันคูณกับความเร่งโน้มถ่วง อันนี้ทันทีที่ผมปล่อยเนี่ยวัตถุนี้จะมีความเร่งนะเท่ากับความเร่งโน้มถ่วงโลกประมาณ เก้าจุดแปดหนึ่ง เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ไปดีนะครับอันนี้คือกฎกฎแปลว่าไม่ต้องอธิบายเยอะฮะ มันมีสูตรตายตัว นะแรงรับของวัตถุนี้เท่ากับมวลของมัน คูณกับความเร่งโน้มถ่วงโลก นะครับมันทุกครั้งที่ผมปล่อยมันก็ตกด้วยความเร่งโน้มถ่วงโลก G แต่ว่าความเร่งนี้เป็นความเร็วได้ไหมก็ไม่ได้อีกถึงแม้ชื่อคล้ายๆกันนะความเร่งกับความเร็วแต่คนละความหมายเลย ความเร่งแปลว่ามีความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างคงที่ ในทุกๆวินาที ส่วนนะความเร็วแปลว่านะวัตถุมันเคลื่อนที่นะแต่มันไม่ได้เร็วขึ้น มันวัตถุนี้มีความเร่งคงที่แบบว่าวัตถุนี้มีความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกวินาทีเนี่ย คนที่เข้าใจกฎ ทางฟิสิกส์กฎแรงโน้มถ่วงเนี่ยนะ ก็จะเข้าใจเลย เวลาผมอธิบายด้วยสูตรใช่ไหมก็คือ ซิกมา เอฟ เอ็ม เอ นะผลคูณของ มวลมันกับความเร่งก็คือแรงรับในการเคลื่อนที่นี้เห็นไหมคนที่เรียนวิทยาศาสตร์เนี่ย เข้าใจกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์อย่างวิทยาศาสตร์เป๊ะเลย ไม่ต้องไปแปลความตีความขยายความดิ้นได้นะเหมือนปรัชญาเหมือนสังคม นั้นพวกเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยเหมาะมากเลย นะที่จะบรรลุธรรมได้เร็ว เพราะว่ากฎสัจจะความจริงเนี่ยมันมีหนึ่งเดียว มันคนที่จะบรรลุธรรมเห็นอริยสัจธรรม เห็นโลกุตรธรรม นะมรรคผลนิพพานเนี่ย ซึ่งเป็นกฎสัจจะใช่ไหม เห็นอย่างเดียวกัน พระอริยบุคคลนะนับตั้งแต่ขั้นพระโสดาบันขึ้นไปนะ เห็นกฎสัจจะความจริงเนี่ยเหมือนกัน นะทุกท่านก็เห็นเหมือนกัน ในกฎของอริยสัจธรรมเนี่ย นั่นคือปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคี นะอริยมรรคมีองค์แปดประการซึ่งเป็นสูตรนะ อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยทำไมถึงต้องมีองค์แปดทำไมมีองค์เก้าไม่ได้เหรอองค์สิบไม่ได้เหรอเพราะว่าที่มีองค์แปดว่าเป็นสูตร ต้องมีองค์ประกอบแปดเท่านั้นคือสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะองค์ประกอบแปดนี้รวมกันเป็นหนึ่ง เรียกว่าอริยมรรคสมังคีซึ่งเป็นปรากฏการณ์ของจิต ของผู้ที่บรรลุธรรมเนี่ยจะเห็นปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีนะอริยมรรคมีองค์แปดประการรวมเป็นหนึ่ง ในหนึ่งขณะจิตในสัมมาสมาธิเกิดมรรคจิตขึ้นนะ หน้าที่ของมรรคจิตคือละประหารกิเลสสังโยชน์ตามขั้น นั้นๆนะ แล้วตามมาด้วยผลจิตทันทีตามขั้นนั้นๆเพื่อเสวยวิมุตติสุขจากการละประหารกิเลสสังโยชน์เช่นนะครับพระโสดาบันเนี่ย จะเกิดปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีครั้งแรกขึ้น นะ เมื่อเกิดโสดาปัตติมรรคจิต เมื่อเกิดโสดาปัตติมรรคจิตขึ้นนะครับ หน้าที่ของโสดาปัตติมรรคจิตจะละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการพร้อมกันเลย นั่นคือละสักกายทิฏฐิความเห็นผิดในเรื่องรูปและนาม นะว่ามันมีความเที่ยงนะมีความ เอ่อ เป็นสุขนะเป็นอัตตาเนี่ยนะ พระโสดาบันนะครับนะ ตอนที่เป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลเนี่ยเกิดโสดาปัตติมรรคจิตเนี่ย ก็จะละประหารกิเลสนะสังโยชน์ตัวเนี้ยสักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดเนี่ยพร้อมๆกับ นะสังโยชน์อีกสองตัวคือศีลปปรามาส คือการถือศีลพจน์ที่ผิด ถือไปแบบไม่เข้าใจอ่ะถือไปแบบ ไม่รู้ถือไปทำไมถือเคร่งเกินไปถือหย่อนเกินไปไม่รู้ถือไปทำไมพูดง่ายเขาศีลปตปรามาส แล้วก็ละกิเลสสังโยชน์นะที่ชื่อว่าวิจิกิจฉาความลังเลความสงสัยในพระรัตนตรัย ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมแล้วก็ในพระอริยสงฆ์ เพราะฉะนั้นโสดาปัตติมรรคจิตเนี่ย เกิดขึ้นละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการนี่พร้อมกันเลย ตรงนั้นแหละ เมื่อละประหารกิเลสสังโยชน์พร้อมกันเนี่ย เขาถึงเรียกว่าโสดาปัตติมรรคบุคคล ซึ่งมีสองประเภท นะก็ตามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอินทรีย์นะแก่กล้าที่เข้ามาถึงโสดาปัตติมรรคจิตเนี่ย อาจจะเป็นสัทธานุสารีก็ได้คือใช้ศรัทธานำ หรือจะเป็นธรรมานุสารีก็ได้คือใช้การพิจารณาใช้ปัญญานำเนี่ยตรงเนี้ยเขาถึงเรียกว่าโสดาปัตติมรรคบุคคลสองประเภทคือสัทธานุสารีธรรมานุสารี คือเกิดอริยมรรคสมังคีขึ้นแล้วในโสดาปัตติมรรคจิต แล้วก็ตามมาด้วยโสดาปัตติผลจิตทันทีเลยไม่มีเว้นวรรคนะ มันโสดาปัตติมรรคจิตเกิดขึ้นเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคล แล้วตามมาด้วยโสดาปัตติผลจิตก็กลายเป็นโสดาปัตติผลบุคคลที่เราเรียกว่าพระโสดาบันนั่นแหละ นะเกิดขึ้น เมื่อโสดาปัตติผลจิตเกิดขึ้นก็เสวยวิมุตติสุขจากการละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการนี้แหละ นี่คือกฎสัจจะความจริงซึ่งพระอริยบุคคลขั้นพระโสดาบันเห็นอย่างเดียวกัน แต่เห็นต่างจากโสเดาโสเดาเนี่ยคือเดาล้วนๆเลย บางสำนักบอกว่าโสดาปัตติมรรคบุคคลเนี่ยละประหารกิเลสสังโยชน์ สักกายทิฏฐิเพียงแค่ข้อเดียว นะแล้วก็เรียกโสดาปัตติมรรคบุคคลสองประเภทเนี่ยว่าธรรมานุสารีสัทธานุสารีเนี่ย นะว่าโสดาปัตติมรรคบุคคล เพราะละประหารกิเลสสังโยชน์สักกายทิฏฐิเพียงแค่ข้อเดียวซึ่งมันผิดไปจากกฎสัจจะความจริงมันผิดไปจากปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีในอริยสัจธรรมในโลกุตรธรรมมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง นะและคนที่เข้าใจผิดอ่ะที่โสเดาเนี่ยก็เดาต่อไปว่า เมื่อเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลแล้วจะไม่ตายในระหว่างนี้ นะในระหว่างนี้ไม่ตายนะปิดกำเนิดอบายนรกเรียบร้อยละโสเดาที่เดาทั้งหลายเนี่ย นะแล้วก็จะไปละ กิเลสสังโยชน์อีกสองข้อคือ ศีลวัตตปรามาสและวิจิกิจฉาในโสดาปัตติผล นะเราค่อยไปเป็นโสดาบันเนี่ย มันบรรดาโสดาเหล่านี้ อธิบายปรากฏการณ์กฎสัจจะความจริงในอริยสัจธรรม นะในโลกุตรธรรมผิด แล้วไม่เรียกโสดาอย่าเรียกอะไร ก็เขาไม่ใช่โสดาบัน โสดาบันจะเห็นอย่างเดียวกัน ก็คือเห็นปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีเป็นเช่นนี้และสอดคล้องตรงกับในพระไตรปิฎก ตรงกับในพระสุตตันตปิฎกในพุทธพจน์พุทธวจนะที่เรียกพระอริยบุคคลนะว่า นะเป็นผู้นะที่มีอริยจิต ก็คือมีโลกุตระจิตอะนะเรียกพระอริยบุคคลนะว่าเป็นผู้ นะครับเอ่อเป็นมรรคสมังคี พระพุทธเจ้าบัญญัติคำนี้ไว้นะ คำว่าอริยจิตคำว่าอริยมรรคสมังคี นะครับแต่พระองค์อธิบายเช่นนี้ ในครั้งพุทธกาลคนก็เข้าใจ นะว่าบุคคลที่มีอริยจิตก็คือโลกุตระจิตแปดเนี่ย นะผู้ที่มีอริยมรรคสมังคีก็คือเกิดปรากฏการณ์อริยมรรคมีองค์แปดประการรวมเป็นหนึ่งในหนึ่งขณะจิต ในสัมมาสมาธิ นะครับแต่คนรุ่นหลังๆต่อมา แปลความตีความพุทธพจน์พุทธวจนะเนี่ย บิดเบือนบิดเบี้ยวไปและมีการกล่าวตู่พุทธพจน์พุทธวจนะ ทำให้พระเถระนะครับรุ่นต่อๆมาเนี่ยเห็นโทษแล้วล่ะ ไอ้คนที่อ้างบรรลุธรรมนะเป็นโสดาและอ้างเป็นโสดาบันเนี่ย อ้างถึงการบรรลุธรรมนะท่านจึงต้องทำอรรถกถา มาอธิบายให้ฟังถึงการบรรลุธรรมที่ถูกต้องนะของปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีของเรื่องอริยจิตที่ถูกต้อง นั่นแหละจึงเป็นที่มาของอรรถกถาของคำอธิบายนะในพุทธพจน์พุทธวจนะในส่วนของอริยจิตของอริยมรรคสมังคีที่เกิดตามมานั่นเอง มันพระไตรปิฎกเนี่ยถึงไม่ควรไปตัด นะในส่วนของพระอภิธรรมปิฎกในเรื่องของโลกุตระจิตแปดไม่ควรจะไปตัดในเรื่องของอรรถกถาในเรื่องของการบรรลุธรรมในเรื่องของโสรถญาณญาณสิบหก ที่อธิบายปรากฏการณ์ของการบรรลุธรรม นะเมื่อการเจริญสติปัฏฐานสี่ไปนั่งถึงสังขารุเบกขาญาณไปถึงอนุโลมญาณนะไปจนถึง โคตรภูญาณนะครับไปจนถึงมรรคญาณผลญาณแล้วก็ปฏิเวคญาณ นะครับ ผมบอกไงว่า ต้องออกมาพูดนะ คนที่รู้คนที่ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท นะตรงกับพระไตรปิฎกเลยต้องมาพูด ไม่ใช่ให้กลุ่มบุคคลที่อ้างพุทธพจน์พุทธวจนะแต่แปลความตีความขยายความพุทธพจน์พุทธวจนะผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากกฎสัจจะความจริง กล่าวตู่พระพุทธเจ้านะกล่าวใส่ร้ายหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อเนี่ย นะว่าสอนผิดนะกล่าวหาว่า พุทธเถรวาทเนี่ยนะครับนะเป็นสิ่งที่บิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้านะพระไตรปิฎกเนี่ยนะมีอะไรปลอมปนใส่เข้ามาใส่ร้ายใส่ความแบบนี้ เราชาวพุทธเนี่ยต้องออกมาแก้ นะต้องออกมา ประรับประวาทนะคือป้องกันบุคคลเหล่านี้ซึ่งผมมองว่ากลับกลายเป็นสนิมเนื้อในพุทธศาสนาซะเองนะซึ่งผมก็พูดได้ฟังหลายครั้งนะ นะทำไมผมต้องมาทำหน้าที่ของผมทำไมถึงต้องพูดกลุ่มที่สอนผิดเหล่านี้ นะก็ต้องทำหน้าที่รักษาพระศาสนา ทำหน้าที่รักษาคำสอนพุทธเจ้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์นะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปมุ่งหวังนะว่าจะแก้ทิฏฐิความเห็นผิดของบุคคลเหล่านี้ได้นะ นะเพราะว่าสุดท้ายมันก็แล้วแต่กรรมสัตว์โลกอ่ะ คือกลุ่มบุคคลเหล่านี้เขาจะเคยทำบาปกรรมอย่างเงี้ยมาแล้วจากการเผยแผ่คำสอนผิดๆนะจากอดีต เป็นมาแล้ว ทำให้ปัจจุบันเนี่ยมันมีความหลงผิดนะหลงว่าสิ่งที่เขารู้เนี่ย มันเป็นของแท้ นะเขาไปแปลความตีความพุทธพจน์พุทธนะผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปเนี่ยเขาเข้าใจผิดว่าเขาเนี่ยของแท้ แต่จริงๆแล้วมันผิดพลาดคลาดเคลื่อนไป จากวิบากกรรมเนี่ยทำให้เขาเกิดมาในชาตินี้ก็เผยแผ่สิ่งผิดๆอีก นะทำซ้ำสิ่งผิดๆอีก นะแล้วก็ไปขู่คนโน้นคนนี้นะว่าไปกล่าวตู่พุทธพจน์วจนะเนี่ย นะต้องลงนรกหนึ่งกัปบ้างนะหรือว่าไปขู่คนโน้นคนนี้นะว่าอย่าไปฟังคำของหลวงปู่หลวงพ่อหลวงตานะที่สอนนะตามพระไตรปิฎกนะแล้วไปบอกว่าพระไตรปิฎกนี่บิดเบือนนะพุทธพจน์วจนะ ลักษณะแบบนี้เป็นการทำอริยุปวาท ใส่ร้ายใส่ความนะทำให้ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะพระรัตนตรัยนี้แตกออก ซึ่งพระรัตนตรัยต้องรวมเป็นหนึ่ง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต้องรวมเป็นหนึ่ง อันนี้ไปทำให้แตกออกนะไป ทำอริยุปวาทนะไปทำให้พระอริยสงฆ์เนี่ยเสื่อม อันนี้แหละคือเหตุว่าทำไมกลุ่มเนี้ย จึงหลงการบรรลุมรรคผลผิดๆเพราะไปทำอริยุปวาท ไปกล่าวใส่ความหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อว่าสอนผิด นะทำให้ตัวเองอ่ะหลงทาง เข้าใจผิดว่าตัวเองเนี่ยบรรลุมรรคผล ไปเป็นโสดาบันแต่จริงแล้วเป็นโสดา ซึ่งคนที่รู้ของจริงอ่ะพระโสดาบันดูออกว่าเนี่ยโสดานึกว่าไหม อย่างที่บอกนะสุดท้ายก็แล้วแต่กรรมสัตว์โลกอ่ะ หน้าที่ของผมในฐานะของพุทธบริษัทก็มารักษาพระศาสนานะตามพุทธเถรวาทซึ่งต้องคงรักษานะความถูกต้องของพระไตรปิฎก ซึ่งผ่าน การปริยัติปฏิบัติปฏิเวทของตนเองมาถึงเอามายืนยันว่าพระไตรปิฎกนี้นะที่ผมนำมาใช้ยังถูกต้องอยู่ นะครับพระไตรปิฎกถูกต้องอยู่พระอริยบุคคลที่แท้จริงยังมีอยู่ในยุคสมัยนี้เรายังมีพระอรหันต์พระอนาคามีนะครับพระสกิทาคามีพระโสดาบัน นะอย่าปล่อยให้นะบรรดาโสดาเหล่านี้นะ ซึ่งกล่าวอ้างพุทธพจน์พุทธวจนะแต่สุดท้ายไปแปลความตีความขยายความผิดไปจากกฎสัจจะความจริง เป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้านะ อันตรายมาก แล้วสุดท้ายกลุ่มเหล่านี้ก็ทำอริยุปวาท ไปใส่ความพระอริยสงฆ์ที่เป็นพระเถระ นะอย่างในอรรถกถาเนี่ยนะก็เป็นพระเถระนะครับ อธิบายเพิ่มมา ก็ไปกล่าวใส่ร้ายใส่ความว่า นะไป บิดเบือนนะพระพุทธเจ้านะไปกล่าวตู่พระพุทธเจ้า นะก็ไปใส่ความนะหลวงปู่นะหลวงตาหลวงพ่อ นะว่าสอนผิด นะแต่ว่าตัวเองกลุ่มตัวเองจริงๆเนี่ย ทำอริยุปวาท กลุ่มตัวเองอ่ะหลงผิด เพราะทำอริยุปวาทหลงผิดนี่แหละจึงทำให้หลงไปว่าตัวเองบรรลุมรรคผลนิพพาน นะบรรลุอริยสัจธรรมทั้งที่มันไม่ใช่ กฎสัจจะที่เล่ามาถึงการบรรลุโสดาปัตติมรรคะบุคคลโสดาปัตติผลบุคคลเนี่ย มันผิด อันตรายนะครับ มาแล้ววนกลับมาต่อสิ อาชีพที่น่าจะบรรลุธรรมได้เร็วเนี่ย ก็อาชีพที่อยู่กับกฎสัจจะความจริงอาชีพของพวกที่เรียนสายวิทยาศาสตร์ พวกแพทย์วิศวกรนักวิทยาศาสตร์ นะพวกที่เรียนอะไรอะทางวิทยาศาสตร์มา จริงๆแล้วกลุ่มบุคคลเหล่านี้น่าจะบรรลุธรรมได้เร็วที่สุดแล้ว เพียงแต่ว่า เขาจะต้องศึกษา นะครับวิทยาศาสตร์ นะเข้ามาในจิตใจตัวเอง พูดง่ายก็คือดูการทำงานของจิตใจตนเอง แบบกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นั่นคือมีการสังเกต มีสมมติฐาน นะแล้วก็มีการทดลองพิสูจน์ในจิตใจตนเอง แล้วกลุ่มคนที่สนใจวิทยาศาสตร์แบบนี้แหละอาชีพแบบนี้แหละคือแพทย์วิศวกร นะครับนักวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ย ก็จะบรรลุธรรมได้เร็ว นะถ้าหากเขารู้จักที่จะไม่ส่งจิตออกนอกแต่ น้อมจิตเข้ามาศึกษาจิตตัวเองภายใน นะ เขาก็จะสามารถบรรลุได้เร็วนะอาชีพเหล่านี้นะที่อยู่วิทยาศาสตร์ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นสิ เพราะว่าอาชีพเหล่านี้มันส่งออกนอกไง ไปเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะไปเรียนรู้เทคโนโลยี ไปเรียนรู้วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์มองออกนอกตัว แต่ไม่รู้เรื่องราวจิตใจตัวเองเลย นะครับกลับกลายเป็นว่าบางอาชีพนะที่เป็นสายสังคม สายสังคมจริงแล้วไม่ค่อยสนใจวิทยาศาสตร์นะครับ นะแต่ว่าอาศัยการพูดการนึกคิดนะการโต้วาทีอะไรประมาณนี้พวกนี้เขาเรียกว่าสายสายศิลป์ นะสายพวกภาษา นะแต่ว่า ถ้ามีความเพียรในการเจริญสติปัฏฐานสี่นะกลุ่มสายศิลป์เหล่านี้แต่มีความจะมีความศรัทธานำ นะมีความเพียรในการเจริญสติปัฏฐานสี่นะเขาดูไปเรื่อยๆเนี่ย ดูจิต นะดู กายดูจิตไปเรื่อยๆเนี่ย วันหนึ่งเขาสามารถไปเร็วกว่าอาชีพที่มันควรจะบรรลุธรรมได้เร็วนะอย่างพวกสายวิทย์เนี่ยได้เหมือนกันนะ เพราะพวกสายวิทย์นี่ไม่ดูหลังนอก ไม่ดูกายดูจิตตัวเองนะแต่ว่ากลุ่มสายศิลป์เนี่ยใช่ไหมที่เป็นพวกนักคิดอะไรพวกนี้ นะย้อนดูกายดูจิตตัวเอง ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย ก็สามารถบรรลุธรรมได้เร็วกว่าพวกสายวิทย์นะ อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะเป็นแต่เราให้ฟังว่าพุทธศาสนาเนี่ย นะต้องศึกษาแบบวิทยาศาสตร์นะดูกายดูจิตตัวเอง นะแบบวิทยาศาสตร์เพราะว่าพุทธศาสนาเป็นกฎของสัจจะความจริงกฎสัจจะความจริงเนี่ยมีหนึ่งเดียว มันไม่มีการแปลความตีความเลยกฎก็คือกฎ การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าก็คือการไปรู้กฎสัจจะความจริงคือปรากฏอาการของจิต นะของการ เกิดนะครับขึ้นและการดับไปนะครับนะของความทุกข์เนี่ยมันมีเหตุอะไร อริยสัจธรรมโลกุตรธรรมเป็นอย่างไรซึ่งผู้ที่เห็น ผู้ที่เป็นอริยบุคคลเห็นอย่างเดียวกัน ไม่ได้เห็นแตกต่างนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ